สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Elf Explorer นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ครับ ก็จะพาทุกคนมาดูนะครับวิธีการ เช็คข้อมูลนะครับ ดูข้อมูลว่าเฮ้ย skill นะครับ move ต่างๆของเราเนี่ยนะครับ มันเป็นสายไหน โจมตีกายภาพ หรือโจมตีเวท มันดูยังไงนะครับ อันไหนเป็น skill โจมตีนะครับ อันไหนเป็น skill support นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน ก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้เนี่ยมันเป็นคอมเมนต์จากน้องๆแหละที่ถามมา ใต้คลิปต่างๆแหละ ซึ่งผมก็รวบรวมนะจริงๆมันมีมากกว่านี้แหละแต่ว่าผมก็ต้องทยอยทำขึ้นมาเพราะมันเยอะมากจริงๆอันไหนทำได้ก่อนก็ทำนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่การดูเรื่อง skill ก่อนนะครับ แน่นอนครับโปเกมอนของเราก็จะมี skill นะครับการต่อสู้นะ ผมยกตัวอย่างมิวทูก็ได้นะครับมิวทูถามว่า skill ดูยังไงก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราดูโปเกมอนของเราก่อนนะครับ ว่าโปเกมอนของเราเนี่ยเป็นโปเกมอน โจมตีประเภทไหน ค่าพลังค่าไหนเด่นนะครับ ให้เราดูตรงช่องนะครับ จะมีอยู่ 2 ช่องที่เราสนใจก็จะมี ATK นะครับกับ SATK ATK นะครับ 489 เนี่ยหมายถึงมีพลังโจมตีกายภาพอยู่ที่ 489 แล้วก็ SATK นะครับมีพลังโจมตีเวทอยู่ที่ 609 เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าพลังหลักๆนะครับของมิวทูตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่พลังโจมตีเวทนั่นเองนะครับก็ 609 เพราะฉะนั้นเนี่ย skill นะครับเวลาเราเลือกใช้ skill เนี่ยโปเกมอนเนี่ยนะครับ มันจะมี skill ใช้งานได้อยู่ 4 อันด้วยกันนะครับสังเกตไหมครับจะมีด้วยกัน 4 อัน ซึ่งบอกก่อนว่า skill พวกนี้นะครับมีวิธี ใช้งานเนี่ยหรือเปิดใช้งานเนี่ยสองแบบด้วยกันนะครับ แบบที่ 1 ก็คือปลดล็อกตามเลเวลต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น อย่างมิวทูผมก็จะปลดPsystrike ตอนเลเวล72 เนาะ Recover ตอนเลเวล80 แล้วก็ Future Sight ตอนเลเวล88 เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องรอตามเลเวลก่อนมันถึงจะปลด ซึ่ง skill ต่างๆ ที่ผมเลือกให้ดูเนี่ยคือมันปลดตามเลเวลไปหมดแล้วณปัจจุบันเลเวล 65 ก็ได้ skill มาประมาณนี้ อีกวิธีหนึ่งที่จะเรียนรู้ skill ได้ก็คือการเรียนรู้ TM Machine นะครับ หรือ Disk Skill นะฮะ Disk Skill ที่เรียนรู้ได้นะครับ ก็คือตัวนี้โปเกมอนแต่ละตัวจะเรียนรู้ skill ได้ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ skill ที่สามารถเรียนรู้ได้นะครับ เป็นร้อยๆนะ คำว่า own OWN เท่ากับ0หมายถึงเราไม่มีอุปกรณ์นะ แต่ถ้าเกิดอุปกรณ์ที่เรามี Disk Skill ที่เรามีมันจะเขียนว่านี่ครับ นี่ครับ bootable นะครับที่เป็นสีเขียวๆเราสามารถที่จะเอา skill นี้มาให้โปเกมอนเราเรียนรู้ได้นะครับผมตรงนี้ อย่างผมเนี่ยมี Disk Skill อยู่ 5 อันนะครับที่เป็น skill ที่สามารถใช้กับมิวทูได้นะครับ ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ โอเค เรามาดูกันถึงเรื่อง skill กันนิดนึงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า skill ไหนเป็น skill โจมตี อันไหนเป็น skill support อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ให้เราดูตรงคำว่า power นะครับ ตรงคำว่า power เนี่ย มันจะเขียนว่า0 power swap เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น skill อื่นที่ไม่ใช่โจมตี ส่วน aura sphere นะครับ โจมตีอยู่ที่ 80 Psychic 8 90 เนาะ แล้วก็ Psycho Cut อยู่ที่ 70 แล้วมันก็จะมีความแม่นยำนะครับ 100 ส่วน PP ก็คือจำนวนครั้งที่ไว้ใช้นะครับในการโจมตีต่อสู้นะครับ สามารถอัปเกรดได้นะครับ โดยใช้น้ำยานะครับผมตัวนี้ เรามาดูกัน ต่อมานะครับ เรามาเจาะนะครับ นี่รู้แล้วนะว่าอันไหนเป็น skill โจมตีนะครับ ให้ดูตรงช่อง power แต่คราวนี้เนี่ยนะครับ เราจะแยกประเภทยังไงนะครับ ว่าเฮ้ย skill นี้นะครับเป็น skill โจมตีกายภาพ skill นี้นะครับเป็น skill โจมตีเวท แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยให้เรามาดูสีของ skill ก่อนนะครับ สีของ skill บ่งบอกอะไรนะครับ อย่างเงี้ยสีชมพู สีชมพู สีชมพู หมายถึง skill ธาตุพลังจิตนะครับ เห็นสัญลักษณ์ไหมที่เป็นแฉกๆ อันนี้คือสัญลักษณ์ของโปเกมอนธาตุพลังจิตนะ ธาตุพลังจิต ส่วนเป็นกำปั้นเนี่ยหมายถึงธาตุต่อสู้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยโปเกมอนแต่ละตัวจะมีสีโจมตีที่แตกต่างกัน หรืออาจจะมีมากกว่านี้ อย่างดีออกซี่ของผมนะครับจะมี skill ผีด้วยนะครับ แล้วก็ skill ความมืด ส่วนกราดอนจะมี skill ไฟ skill ดิน skill ต่อสู้นะครับ ดูสีเอานะ อย่าง skill นี้ก็เป็น skill บิน skill บิน ไฟ skill หิน อย่างเงี้ยครับ ไล่ดู อันนี้จะเป็นสายฟ้า สายฟ้านะครับ แล้วก็ skill บิน skill บิน ถูกไหมครับ อันนี้จะเป็นมังกร มังกร บิน น้ำ โอเคไหม อันนี้คือธาตุนะ แถบสีข้างบนคือธาตุ เรามาดูกันนะครับ การแบ่งแยกประเภทการโจมตีกายภาพ และโจมตีเวทมันดูยังไงนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เข้ามาดูตรงสัญลักษณ์นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์อยู่ 3 แบบนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์เป็นกลมๆนะครับ วนๆอ่ะ เห็นตรงด้านซ้ายปะอันนี้นะครับไอ้ตรงวนๆตรงนี้นะครับ นั่นหมายถึงนะครับ มันจะเป็น skill โจมตีสายเวทนะ ส่วน skill โจมตีสายกายภาพเนี่ย มันจะเป็นแฉกๆดาวอย่างนี้นะครับ ส่วน skill เสี้ยวพระจันทร์อย่างนี้ครับ มันคือ skill buff sup ต่างๆนะ มันจะมีอยู่ 3 รูปแบบสัญลักษณ์ดูให้ดี ขนาดเป็น skill ต่อสู้นะครับ มันยังเป็น skill สายเวทเลย มันจะใช้นะครับในส่วนของค่าพลัง Special Attack ในการปล่อยแล้วก็โจมตีออกไป ส่วนศัตรูนะครับที่รับค่าพลังเนี่ยก็ต้องใช้พลัง Special Def ในการต้าน แต่ถ้าโปเกมอนนะครับโจมตีสายกายภาพนะครับแบบนี้ครับให้ดูตัวอย่างสายกายภาพอย่างเช่น Outlet นะฮะก็โจมตีเป็นแบบกายภาพธาตุมังกรนะครับ ส่วนโปเกมอนที่รับท่าโจมตีนี้ครับก็จะใช้พลังค่า DEF ก็คือค่า Def ในการต้านทานนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับเวลาเราไปสู้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับ เราก็ต้องเลือกเอานะครับ อย่างผมเองเนี่ยยกตัวอย่างเช่นไฟเยอร์นะครับไฟเยอร์เนี่ยก็จะเป็น อย่างนี้ดีกว่ากราดอนดีกว่าชัดเจนกว่ากราดอนเนี่ยพลังโจมตีกายภาพค่อนข้างเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ย skill นะครับที่ใช้นะครับก็จะเป็นสายกายภาพซะเยอะเห็นไหมครับจะนี่ก็เป็นกายภาพนี่ก็เป็นกายภาพนี่ก็เป็นกายภาพถูกไหมครับแต่ว่าแตกต่างท่ากันออกไปมี skill เวทแค่ skill เดียวคือ Lava Plume พอเวลาเราปล่อย Lava Plume ปุ๊บตรงเนี้ยมันก็จะใช้ Special Attack ในการตี แต่ถ้าเราใช้ skill เช่น Hammer Arm นะครับมันจะเป็นกายภาพมันก็จะใช้ค่า ATK ในการโจมตี โอเคเนาะตรงนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจเรื่อง skill เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราลืมนะครับการเล่นเกมของโปเกมอนก่อนหน้านี้ไปได้เลย อย่างเช่น ใครที่เคยเล่นพวกเกม Mega Monster b e r s a g a มันจะบอกอยู่แล้วว่า skill ตัวนี้เป็นไก่กายภาพหรือสายเวท เพราะฉะนั้นเนี่ย stat ที่เราควรจะอัพนะฮะเราก็ควรอัพตามสายนั้นๆ แต่ มันจะแตกต่างกันออกไป ซึ่ง อยู่ที่ว่า 4 skill เราใส่ skill อะไรบ้าง ถ้าสมมุติเราเน้นนะครับการโจมตีสายเวทเป็นหลักนะครับ เราก็ใส่ DiS นะครับหรือ skill ที่เป็นสายเวทเป็นหลัก ถ้าเกิดเราเอากายภาพมา มันก็ใช้กายภาพในการตี นะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ โอเคไหม แล้วก็เวลาการอัพค่าพลัง ถ้าเราเน้นเด่นไปทางด้านโจมตีเวทนะครับ เราก็หาพวก ก็เรียกว่า ability นะครับ ที่เน้นไปทางด้านการเพิ่มในส่วนของ special attack นะครับผมตรงนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็อัปเกรดได้นะครับตรงนี้ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับวิธีดูนะครับหนึ่งเลยวิธีดูธาตุของ skill 2ก็คือดู ว่าเป็น skill โจมตี หรือเป็น skill sup หรือ skill buff ส่วนอันที่ 3 ก็คือมันเป็นโจมตีกายภาพ หรือเป็นโจมตีเวทนะครับ ก็ดูประมาณนี้นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในส่วนของ ระบบ skill นะครับกันแล้วนะครับ แล้วก็ดูถึงค่า stat ของโปเกมอนด้วยว่าโปเกมอนของคุณนะครับ เด่นไปทางสายโจมตีธาตุไหน ก็ปั้นให้ถูกทางแล้วกัน แล้วก็เลือก skill มาใช้งานให้ถูกทาง ในการที่เราจะใส่ skill เนี่ย บางคนนะครับไม่ต้องเน้น support ก็ได้ บางคนก็จะเน้นโจมตีทั้งหมด 4 อันก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่บางคนอาจจะต้องมี sup นิดนึงอย่างตัวอย่างเช่นอย่าง ไคริวเนี่ยนะครับ มันมี skill Outrage นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ต้องมี skill Dragon Dance นะฮะ ผมบอกก่อนเลยว่าค่อนข้างโหดเลยทีเดียว บางตัวอาจจะต้องพึ่ง skill sup บางตัวไม่จำเป็นต้องพึ่งก็ได้นะครับ ก็ตีล้วนๆก็ได้นะครับผมตัวนี้ อ่ะโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ